สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในกิจน้ำแข็ง vs ไฟนะครับ แล้วก็หรือ Aqua vs Inferno นะครับ ก็เป็นกิจน้ำแข็ง vs ไฟนั่นเองนะครับ เป็น สอง สัปดาห์นะครับที่มีณตอนนี้นะครับ ส่วนสัปดาห์ สาม สัปดาห์ สี่เนี่ยก็จะรวมเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตัวแรกก็จะเป็นดิมาเรียครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปดนะตัวนี้เป็นกองกลางที่ปรับ work rate เป็นสูงกลางนะครับ ปกติจะเป็นสูงต่ำนะดิมาเรียตัวนี้ข้อดีเลยคือพลิ้วยิงกลม แล้วก็มีการเลี้ยงบอลที่ดีก็เหมาะกับคนที่เล่น ซี เอ็ม ฝั่งขวาแต่พลังงานดิบเรียเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยด้วยอายุด้วยนะครับ ก็แนะนำใครที่จัดเนี่ยผมว่าต้องมีสำรองสำหรับโหมด Head to Head นะครับ ส่วนเมเนผมว่าลงสบายครับ เพราะว่าพลังแฝงให้มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยิงไกลนี่คือครบหมดเลย playmaker playmaker เนี่ยดีหมดเลยนะครับ แล้วก็ความพลิ้วเนี่ยไว้ใจได้สำหรับดิมาเรียนะครับ โดยรวมแล้วดิมาเรียเนี่ยถ้าเมเนเนี่ย S เลยนะครับ แล้วก็ Head to Head ก็ต้องประมาณ A บวกนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเอนโซเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับกองกลางเชลซีนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ตัวเนี้ยถ้าเป็นใน Head to Head เนี่ยถือว่ายังเป็นรองหลายตัวอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะปั้นแล้วก็เอามาเล่นเนี่ยผมว่าหามาเล่นได้ไหม skill move มันเป็นข้อเสียของเอนโซเลยคือไม่สามารถกด skill แล้วก็เอาตัวรอดเลย แต่ถ้าใครเอามาเล่นจ่ายแปะบอลแล้วก็หาจังหวะจบสกอร์ก็แนะนำให้อัพกล้ามมาเลยครับ เพราะว่าเอนโซเนี่ย work rate จะเป็นแบบสูงๆครับ เป็นกองกลางสายแบบ box to box พลังแฝงแบบเยอะๆ อารมณ์เหมือนดิมาเรียเลยนะครับ ตัวนี้ก็เชียร์เป็นทาง A บวกนะสำหรับเอนโซนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นอูกาเต้ครับ ซี ดี เอ็ม ของแมนยูตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เล่น ซี ดี เอ็ม คู่ ใครที่จะจัดหรือว่าเปิดได้จะตีเล่นได้ แนะนำเป็นแผน ซี ดี เอ็ม คู่เท่านั้นนะครับ เพราะว่า work rate ของอูกาเต้เนี่ยจะเป็น work rate แบบสูงๆนะครับ ส่วนเรื่องของเกมรับแบบผมว่าโอเคอยู่ครับ ไม่ได้ถึงกับแย่ครับ รูปร่างกำลังดีนะครับ แล้วก็มีพลังแฝงใน tackle ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกเฉพาะอ่า head to head เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น โกเบล โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโกอีกตัวหนึ่งที่รูปร่าง meta แล้วก็เหนียวหนึบ แล้วก็เรื่องของพลังเนี่ย ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบสี่ แทบจะ สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีการตอบสนอง ร้อยยี่สิบหก แล้วก็การรับบอล ร้อยยี่สิบสาม ตัวเนี้ยแน่นอนการันตีความเหนียวนะครับ เล่นได้เลยแบบชิวๆสำหรับ head to head นะครับ ส่วนใครที่จะทำ โอ วี อาร์ ผมว่าเล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทางอ่า S นะสำหรับโกบิลนะครับ ตัวนี้คือโคตรเหนียวเลยครับ คือบินเป็นยุงอะครับ เคยเห็นบิน เคยเห็นยุงบินไหมเนี่ยครับโกบิลเนี่ยเป็นแบบนั้นเลยครับ คือตอมแล้วตอมอีกนะครับ ตัวนี้คือเหนียวมากๆนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าอ่าเป็นบันนะครับจูเลียนบันนะครับ เป็นกองกลางอารมณ์เหมือนซินดินซีดานเลย ใครนึกไม่ออกว่าเฮ้ยบันเนี่ยทรงมันเป็นแบบไหน ให้นึกถึงซินดินซีดานเลย ตัวเนี้ยจะอัพเลี้ยงแล้วก็เล่นกลางตรงกลางโคตรโคตรเรียกว่าค่อนข้างที่จะดีเลย อารมณ์เหมือนอ่ากูลิตโซคราเตสแล้วก็ซีดานเลย แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะผิวนะครับ ข้อเสียเลยผมว่าเป็นเรื่องของเท้านะครับ แล้วก็ความไวเฉยๆครับ นอกนั้นคือเล่นได้ปกติเลยนะครับ ก็แนะนำให้เล่นตรงกลางเท่านั้นนะครับสำหรับจูเลียนบันนะครับ แล้วก็ work rate เนี่ยมันจะเป็นแบบกลางๆนะ ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกนะสำหรับบันนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็คขวา ร้อยหก อย่างแบดลี่นะครับที่มีความไวสูงนะครับแล้วก็ผมได้เช็คเรื่องของพลังงานมาแล้วพลังงานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ นะครับแล้วก็พลังเกมรับถือว่าพื้นฐานมากๆนะครับตัวเนี้ยต้องอัพโลเวลสามเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าพลังเกมรับคือน้อยมากๆนะครับโดยรวมแล้วถามว่าเป็นแบ็คระดับท็อปได้ไหมผมว่าไม่ถึงระดับท็อปนะครับแต่เป็นแบ็คที่ใครที่กำลังปั้นทีมอยู่ แล้วก็สามารถเอามานำมาเล่นได้ หรือว่าแลกแต้มก็ได้ครับสำหรับแบดลี่นะครับเพราะว่าใช้แค่ สองร้อย เองนะครับตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกนะครับจริงๆก็ประมาณ A แก่ๆจริงๆอ่ะผมว่าตัวนี้ A ได้ครับตัวนี้ A ได้นะตัวนี้ผมเชียร์เป็นทาง A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นจิมิเนสสองร้อยใครอย่าไปหลงป่าแรกตัวนี้คือตัดไปได้เลยครับจิมิเนสคือหลงป่ามากๆนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น ซี บี ของแมนยูนะครับก็คือลิซันโดมาติเนสนั่นเองนะตัวนี้คืออารมณ์เหมือนคันนาบาโลเลยครับแต่ตัวหนาหน่อยนะครับใครที่แบบอยากเล่น ซี บี แบบมีความคล่องตัวสูงวิ่งไวหน่อย แล้วก็บังคับง่ายนะครับก็ตัวนี้เล่นหลังสามหลังสองคือได้หมดเลยนะครับข้อเสียเลยผมว่าเป็นเรื่องของส่วนสูงเท่านั้นเองในเรื่องของการเคลียร์ลูกกลางอากาศอาจจะมีบางจังหวะที่มงถึงบ้างไม่ถึงไม่อ่ามงไม่ถึงบ้างนะครับก็แล้วแต่ดวงแต่โดยรวมแล้วก็ยังเล่นได้อยู่ตัวนี้ก็ยังเชียร์เป็นทาง A บวกนะสำหรับมาร์ติเนสนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นอ่า ซี ดี เอ็ม ของอ่าเชลติกนะครับเชลติกนะครับไม่ก็อ่านว่าเชลติกเฉยก็คือกัตโกหรือเชลติกนั่นแหละครับเป็นกองกลางอ่าสกอตแลนด์นะครับเป็น ซี ดี เอ็ม คู่นะครับก็ตัวนี้เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม คู่ด้วย work rate ที่เป็นแบบสูงๆด้วยแล้วก็พลังแฝงมียิงไกลแล้วก็ playmaker นะครับแล้วก็พลังงาน ห้า ดาวถ้า skill move คือ สี่ ดาวตัวนี้คือถือว่าเฟี้ยวมากๆสำหรับใครที่กำลังปั้นทีมอยู่ผมว่าเอามาเล่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นอัพกล้ามเวลสามเป็น box to box ก็ได้หรือว่าจะอัพโลก็ได้ตัวนี้ก็ผมก็ยังเชียร์เป็นทางเล่น ซี ดี เอ็ม คู่ถือว่าเฟี้ยวอยู่ครับสำหรับแม็กเกเกอร์นะครับไม่ใช่เดี๋ยวอ่านชื่ออะไรไม่รู้ว่าคารัมแม็ก โกโก้อะไร ไปใช่ครับไปต่อเลยดีกว่าครับตัวต่อไปก็จะเป็นอ่ากองกลางปารีสอย่างเอมิลี่ครับตัวนี้ก็พื้นฐานนะตัวนี้ใครเปิดได้ผมว่าแลกแต้มก็ได้นะครับตัวนี้ก็ผมว่าตัดไปเลยครับ work rate กลางๆพลังแฝงไม่มีนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นซาเน่นะครับตัวนี้ก็ย้ายไปกาลาซารายเรียบร้อยนะครับซาเน่จุดเด่นเลยคือซ้ายแล้วก็ซ้ายอย่างเดียวแล้วก็มีแค่ความพลิ้วนะครับความรุนความเร็วผมว่าพอมีข้อเสียยังเหมือนเดิมเรื่องของพลังงานคือน้อยตลอดเลยครับสำหรับซาเน่นะตัวนี้ผมว่า เล่นก็ได้หรือแลกแต้มก็ได้นะผมเชียร์เป็นทางแลกดีกว่านะครับสำหรับซาเน่นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นฮาซาแล้วครับตัวนี้เป็นปีกพลังม้าครับคือวิ่งเป็นม้ามากๆครับฮาซาพันแต้มถามว่าคุ้มไหมถ้าใครแบบกำลังเก็บผมว่านะตอนนี้ราคานักเตะคือร่วงแบบสุดๆเลยครับฮาซาเนี่ยข้อดีเลยคือวิ่งไวความคล่องตัวสูงแล้วก็ส่งบอลดีนะครับแล้วก็ตำแหน่งรองเนี่ยก็เล่น แอล เอ็ม ได้ด้วยนะครับเป็นปีกที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับ meta ปัจจุบันมากพลังแฝงก็จะมีเรื่องของอ่ายิงแผ่นโค้งแล้วก็ playmaker นะครับสำหรับฮาซาผมก็ยังเชียร์เป็น S นะครับสำหรับฮาซานะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นซานิตินะครับซานิติเป็นตัวแจกนะครับเนี่ยซานิตินะครับกับมอรินี่อันนี้เราจะให้เลือกนะครับผมว่าซานิติเนี่ยเป็นสายแบบอ่าเป็นแบ็คขวา work rate สูงๆแล้วก็เหมาะกับ meta ปัจจุบันมากสำหรับใครที่กำลังปั้นทีมนะครับส่วนมอรินี่เนี่ยใครที่ไม่มีงบซื้อมอรินี่ร้อยเจ็ดผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะดีเลยแล้วก็ประหยัดเงินนะครับตัวนี้ก็ A บวกทั้งสองตัวเลยนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะครับตำนานซานิติแล้วก็มอรินี่นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นหลุยเฮนันเดสตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้โทเค็นโคตรน้อยนะครับแล้วก็วิ่งเป็นม้ามากแล้วก็สำหรับคนที่เล่นหน้าคู่หน้าเดี่ยวสบายครับสำหรับหลุยนะครับตัวนี้ก็มีตัวหนึ่งที่โกงมากๆแล้วก็ยืนหน้าเป้าหน้าคู่สบายนะครับมีพลังแฝงหม่งทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับตัวนี้โดยรวมแล้วก็ S นะครับสำหรับหลุยเฮนันเดสนะครับใช้ใช้โทเค็นคือโคตรน้อยนะใช้แค่ห้าร้อยเองนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเอโต้นะครับผมไม่ได้เอาตัว part มานะก็จะมีตัว อาร์ ดับเบิลยู แล้วก็ เอส ที เนี่ยจากที่ผมวิเคราะห์แล้วก็ดูเรื่องของ stat ไส้ในอะไรอย่างทุกอย่างละ เอโต้เรื่องของความไวจะเท่ากันครับสำหรับตัว เอส ที แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ส่วนเรื่องที่แตกต่างผมว่าตัว อาร์ ดับเบิลยู จะจ่ายบอลได้ดีกว่าในเรื่องของพลังนะครับแล้วก็ความคล่องตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสำหรับเม็ดส้มนะครับคือดีมากๆแล้วก็ถ้าเป็น เอโต้ เอส ที ตัวนี้จะ มีดีเรื่องของการจบสกอร์ล้วนๆเลยโดยรวมแล้วผมก็ยังลังเลนะจริงๆถ้าเกิด head to head อย่างเดียวผมเชียร์เอโต้ตัวนี้เล่นหน้าคู่นะครับส่วนใครเก็บเรื่องของพลังแฝงเอาเล่นเมเนด้วยแล้วก็ โอ วี อาร์ ด้วยก็ต้องตัวนี้นะครับโดยรวมแล้วสองตัวนี้ผมก็ให้ S นะตัวนี้คือวิ่งเป็นม้านะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นมาอ่ามาตุยดี้ตัวนี้คือผมว่าคุ้มมากนะผมอ่ะไม่รู้ว่ามันปรับ work rate เป็นแบบกลางสูงนะแต่ตัวเนี้ยคือ work rate กลางปกติมาตุยดี้จะเป็น work rate แบบสูงๆนะครับผมก็มาดูมาเช็คอะไรเนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะดีเหมาะกับคนที่เล่น ซี ดี เอ็ม เดี่ยวก็ได้คู่ก็ได้นะครับข้อดีของมาตุยดี้คือความไวนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าพลังเกมรับที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะดีพลังงานเยอะด้วยนะครับพลังแฝงอ่ะอาจจะไม่มีนะครับแต่ work rate ก็ดีมากๆสำหรับแต่ผมก็ยังเชื่อว่า ซี ดี เอ็ม ที่ตัวไม่ได้ใหญ่มากควรเป็นแบบ ซี ดี เอ็ม คู่นะครับเพราะว่าเรื่องของความแข็งแกร่งการเบียดเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะตัวนี้ผมเชียร์เป็น ซี ดี เอ็ม คู่อ่าค่อนข้างที่จะน่าเล่นกว่าโดยรวมแล้วสำหรับมาตุยดี้ผมก็ยังเชียร์เป็นแค่ A บวกนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าคันนาวาโรนะครับใครที่แบบไม่ไหวคันนาก็ไปเล่นมาติเนสนี่ก็ได้นะครับส่วนคันนาวาโรจุดเด่นเลยคือเรื่องของ เอ ไอ ครับ เอ ไอ การแย่งบอลการเบียดคือโคตรโกงเรียกว่าโกงเลยว่ะเรื่องของการวิ่งเบียดแบบตัวใหญ่ๆอยู่ดีคานาวาโรวิ่งเบียดเฉยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยส่วนข้อเสียเนี่ยคานาวาโรเลยคือเรื่องของลูกกลางอากาศคือเป็นจุดอ่อนของคานาวาโรมานานแล้วในเรื่องของการกระโดดไม่ถึงถึงแม้ว่า stat การหม่งเนี่ยค่อนข้างจะให้มาค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราดูในเกมจริงๆเป็นไปได้ยากครับถ้าเกิดจะกระโดดแย่งหม่งกับกองหลังที่มี ค่าพลังเยอะแล้วก็ตัวสูงใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบมากๆตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นแค่ S นะสำหรับคานาวาโร่นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วแล้วก็ตัวพิเศษเลยผมก็จะเริ่มที่เปเล่แล้วก็มาราโดน่านะครับเปเล่ในเกมเนี่ยคือโคตรเก่งเรียกว่าเก่งแทบจะทุกโหมดเลยข้อเสียเลยผมว่าเป็นเรื่องของเท้าซ้ายนะครับส่วนเรื่องของความแข็งแล้วก็ เอ ไอ ผมว่าโคตร number one เลยครับเปเล่เป็นตัวที่เป็นตัวหนึ่งที่ เอ ไอ ดีมากหาตรงหาช่องลูกดื้อเยอะกระโดดสูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความบั๊กค่อนข้างที่จะสูงเลยตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S บวกนะสำหรับเปเล่นะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นมาราโดน่าครับเป็นปีกตัวหนึ่งที่มาใหม่แล้วก็ราคาคือโคตรถูกนะครับแล้วก็ผมชอบพลังแฝงมากนะก็คือมันจะเลี่ยงเท้าขวาที่มันไม่ถนัดนะครับพลังแฝงก็จะอ่านอ่ามันทำให้เรื่องของการยิงการส่งบอลเนี่ยจะออกเท้าซ้ายเป็นเท้าที่ถนัดค่อนข้างที่จะดีเลยตัวนี้ก็ผมก็ยังให้เป็น S นะผมว่า ข้อเสียเลยผมว่าเรื่องของพลังงานแล้วก็เรื่องของอ่าลูกดื้อผมว่ามันน้อยไปนิดนึงแต่ความผิวความไวผมว่ายังโกงอยู่นะครับไม่เหมือนเปเล่ครับเปเล่ลูกดื้อเยอะแล้วก็โกงมากๆนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นยูเซบิโอสำหรับสัปดาห์สองนะครับยูเซบิโอเนี่ยเป็นกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดนะตอนนี้นะครับแล้วก็โกงมากๆวิ่งไวถนัดสองเท้ายิงไกลคม power shot ดี เอ ไอ ในโหมดเมเนเนี่ยก็ดีด้วยนะครับแล้วก็ Head to Head เนี่ยก็ดีด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรต้องพูดมากสำหรับ เอส ที โน หนึ่ง ที่มาแรงที่สุดนะตอนนี้นะครับสำหรับ ยูเซบิโอ นะครับตัวนี้ก็ S บวกนะครับสำหรับ ยู เซ นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นกองหน้าของโรม่าตัวนี้ตัดไปได้เลยครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นซิโมนี่ครับก็เป็นลูกชายครับของโค้ชแอดมิลิตนะครับซิโมนี่นะตัวนี้ข้อดีเลยคือไวกับคล่องเฉยๆแล้วก็ skill move คือสามดาวทำรหาอะไรไม่ได้เลยครับเท้าซ้ายก็ไม่ได้ด้วยผมเชียร์เป็นทาง A นะครับก็พลังดูแบบสวยๆหน่อยนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นฟูเต้นะฟูเต้เนี่ยมันจะได้แค่ไวเฉยๆนะครับก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีแลกนะครับมีแลกหรือเปล่านะไม่มีนะไม่มีแลกเปลี่ยนนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความไวข้อเสียเลยคือเท้าขวาคือโคตรแย่ก็ตัวเนี้ยผมแนะนำให้เล่นตำแหน่งรองใครที่เล่น head to head นะเอามาเล่น อาร์ ดับเบิลยู นะครับตัวนี้ก็จะซ้าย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 แต่เรื่องของความไวแล้วความโกงก็ยังอยู่ในเกณฑ์ meta อยู่นะครับสำหรับฟูเต้นะครับ ส่วนไม่จริงๆมันมีซิโก้อีกตัวนะแต่ผมไม่เอาเข้ามานะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นโรเบโตคาร์ลอสสิบห้าบาทนะครับใครที่กำลังปั้นทีมอยู่แล้วก็หาแบ็กซ้ายที่แบบวิ่งไวๆโกงๆแล้วก็ เอ ไอ ดีๆผมขอแนะนำเป็นโรเบโตคาร์ลอสเลยนะครับตัวนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีความไวอาจจะไม่เวอร์ก็เหมาะกับคนที่กำลังปั้นทีมนะตัวนี้ผมกำลังเชียร์เป็น A บวกนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นกองกลางของ พี เอส วี นะครับตัวนี้ก็เป็นกองกลางที่พลังงานไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่รูปร่างค่อนข้างที่จะสูงใหญ่นะครับแล้วก็พลังเกมรับก็ไม่ดีผมเชียร์เป็นทางแลกแต้มเลยดีกว่านะครับไปเลยครับเพราะว่าพลังเกมรับเจ็ดสิบเจ็ดพลังกายเจ็ดสิบเก้าแล้วก็ skill move คือสามดาวด้วยความไวการยิงอะไรไม่ดีข้อดีเลยคือส่งบอลกับเลี้ยงดีเฉยๆนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น ซี เอ เอ็ม ของ River Plate นะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยน่าเล่นอีกแล้วครับ ก็ข้อดีเลยคือ skill move สี่ พลังงานน้อยด้วย ตัวนี้ก็แลกแต้มเลยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็จะเป็นกองหลังของอินเตอร์เดฟานนะครับ ตัวนี้ก็ใครที่กำลังปั้นทีมอยู่ ผมว่าจัดได้อยู่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็รูปร่างเนี่ยก็ยังอยู่ประมาณกลางๆ ไม่ไม่ใหญ่เกินเกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินเกินไป ผมว่าก็ยังปั้นได้อยู่ A บวกแก่ๆนะ แต่ผมให้ A นะครับสำหรับเดฟานนะครับ A บวกแก่ๆก็สามารถเล่นได้ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตูรามนะ ตูรามเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุด meta สำหรับกองหน้าตัวใหญ่ด้วยนะครับ โดยรวมในเรื่องของพลังเนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของความไวแล้วก็การเลี้ยงบอลแล้วก็การยิงนะครับ แต่ข้อเสียเลยคือตูรามมันสามดาวนั่นเองครับ ใครที่กำลังปั้นทีมอยู่หรือเพิ่งเริ่มเล่น ผมว่าเอาปั้นแล้วก็ยืนค้ำหน้าดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เชียร์ไปทาง A บวกนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นแบ็คขวาอย่างมาโกสเยนอ่ายอเรนเต้ครับเป็นแบ็คขวาจอมบุกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่า เอ ไอ ที่เติมสูง แล้วก็ลงมารับต่ำมากๆนะครับ พลังเกมรับคือน้อยด้วยทำให้การยืนตำแหน่งเนี่ยไม่ดีมากๆ ตัวนี้ก็เชียร์เป็นทางอัพโลเวลสามเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ work rate จะเป็นแบบ work rate แบบสูงกลางเป็นแบ็คจอมบุกรูปร่างเนี่ยประมาณกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปก็อยู่ในเกณฑ์ดีมีความพุงความพิ้วนะครับ ข้อเสียเลยผมว่า skill move แล้วก็เรื่องของพลังแฝงไม่มีอะไรเลย ตัวนี้ก็เชียร์เป็นทาง A บวกนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเบนาโดซินวาครับ ซี เอ็ม ครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับคนที่เล่นกลางสามตัว เป็น ซี เอ็ม ที่มีความผิวแล้วก็ลูกดื้อเยอะ ผมว่าลูกดื้อเยอะ ข้อเสียเลยคือลูกกลางอากาศแล้วก็การเบียดอาจจะดูไม่ไม่ค่อยเก่งนะครับ แล้วก็เรื่องของเกมรุกนะผมว่าไว้ใจได้พลังแฝงโอเคนะครับ พลังงานเยอะมากๆ พลังงาน ห้า ดาว work rate เป็นแบบสูงๆนะครับ เป็น ซี เอ็ม ที่เหมาะกับคนที่เล่น ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัว แล้วก็กลางสองตัวนะครับ ตัวนี้ก็เชียร์เป็นทาง A บวกนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นเบนนาเซอร์นะครับ เป็น ซี ดี เอ็ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก ก็พลังงานน้อยมาก แล้วก็ถ้ากิลคือสี่ดาว แล้วก็มาในตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ด้วย Work Rate เป็นแบบสูงกลาง ผมเชียร์เป็นทางแลกแต้มได้เลยนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นวาดซาครับเป็นโกที่เบียดเบียด top หนึ่งกับดอนนารุมาตัวนี้ เอ ไอ ดี แล้วก็การันตีเลยว่าไม่หลงป่าแน่นอนนะครับ ใครที่แลกนาซาเล่นได้ยาวๆครับตัวนี้คือโคตรโกงแล้วก็เหนียวมากๆนะครับ วันแรกๆอาจจะเวอร์ๆหน่อย แต่เล่นไปสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมว่าเหนียวหนึบแล้วก็ยืนตำแหน่งดีปฏิกิริยาดี เอ ไอ โกก็ดีมากๆนะครับ ก็เป็นโกอีกตัวหนึ่งที่เป็นโกที่เหนียวที่สุดในเกมสำหรับ top สามนะตอนนี้นะครับ วาดซาก็ S บวกเลยส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าโซกเตสนะครับ คนณตอนเนี้ยอ่าเราเราก็จะไม่รู้ไงว่าเอ้ยจะเอาโซกเตสหรือฮัมซิกดีนะครับ เพราะว่าโซกเตสเนี่ยใช้ หนึ่งพัน แต้มนะครับ ส่วนฮัมซิกเนี่ยจะใช้ แปดร้อย แต้ม แต่ฮัมซิกเนี่ยมาในตำแหน่ง ซี เอ็ม สามารถตำแหน่งรองเนี่ยสามารถเล่น ซี เอ็ม ได้ ส่วนโซกเตสเนี่ยมาใน ซี เอ็ม เหมือนกัน แต่ตำแหน่งรองก็เล่นกองกลางได้ โซกเตสกับฮัมซิกเนี่ยแตกต่างกันตรงไหน ผมว่าไม่แตกต่างกันเลยเวลาเล่นในเกมจริงๆนะครับ โซกเตสเนี่ยค่อนข้างที่จะผิวบังบอลดีแล้วก็ ยิงไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะคม แล้วก็ เอ ไอ การวิ่งเข้าไปสอดในการเล่นกองกลางตัวรุกเนี่ยผมว่าดีมากๆ ส่วนฮัมซิกอ่ะผมว่าเหมาะกับกลางสุดละ เล่นกลางก็ได้ ซี เอ็ม ก็ได้ แต่ผมว่าที่มันทำมาอย่างเงี้ยผมว่ามันลงค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะเพราะว่าโซเตสเนี่ยจะมี เอ ไอ เข้าไปยืนในพื้นที่กรอบเขตโทษเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าฮัมซิกนะครับถ้าเราเอาฮัมเอาฮัมซิกไปเล่น ซี เอ็ม นะผมว่าสู้เตสไม่ได้ ส่วนเอาโซเตสเนี่ยมาเล่นกองกลางอ่ะผมว่าฮัมซิกเล่นกลางดีกว่า เล่นค่อนข้างที่จะเนียนกว่านะครับตัวนี้ก็ยังอยู่ใน tier S นะครับ S เลยตรงนี้ S เลยนะครับ S ทั้ง สอง ตัวเลยนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัวท้ายนะเป็นโรบินฟาร์มที่หกร้อยห้าสิบโทเค็นตัวนี้ข้อเสียเลยคือผมว่าเพราะเรื่องของพลังงานเฉยๆแต่ work rate เป็นแบบสูงต่ำผมว่าเล่นได้แบบสบาย ก็เชียร์เป็นทางหน้าเดี่ยวหรือหน้าคู่ก็ได้นะครับ แล้วก็การันตีวิ่งเป็นม้า แล้วก็เท้าซ้ายคือไว้ใจได้ในการ วิ่งยิงอะไรพวกนี้ผมว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวจบนะตอนนี้ก็คือคุ้มนะผมว่าค่อนข้างจะคุ้ม เราจะแลกฟานเพอร์ซี่หนึ่งตัวแล้วก็หลุยเฮนเดสหนึ่งตัวเนี่ยก็คู่หน้าให้แบบสบาย ตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็นทาง S นะไม่ถึงกับโกงเวอร์ขนาดนั้น เพราะว่ามันยังบางอยู่นะครับในบางจังหวะนะครับ ส่วน S บวกสำหรับ สอง สัปดาห์นี้ผมก็ยังเชียร์เป็นเปเล่ยูเซบิโอวันวันตาซาเนี่ยผมว่า the best อันนี้ได้ว่า สาม ตัวนี้คือขึ้นแท่นเลยนะครับ ส่วน S เนี่ยก็โกเบลฮาซาแล้วก็เฮนเดสเอโตจริงๆ มันมีหลายตัวที่สามารถขึ้น S บวกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอโตทั้ง สองร่างเลย แล้วก็จะเป็นมาราโดน่าเนี่ยก็ขึ้นได้ฮัมซิกโซกเตสเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นได้นะครับ ส่วน A บวกที่สามารถขึ้น S ได้ตัวหนึ่งผมเชียร์แค่เบอร์นาโดตัวเดียวครับ ตัวนี้ ร้อยเจ็ด นะครับ ตัวนี้เลยสำหรับคนที่เล่นกลาง สาม ตัวนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่ครับ